สวัสดีครับผมชื่อนายซ้อยสมศรีครับรหัสนักศึกษา 634104042โรงเรียนที่63/31ครับ
เพลงนี้ก็เป็นบทเพลงเพลงที่2ครับที่แต่งขึ้นมาจาก non chord tone นะครับ ก็คือเพลงนี้จะใช้ในคีย์ C sharp minor ครับ ก็จะมี non chord tone อยู่ 10 ชนิดครับ ก็มี NT ANT PT Sus F ET CT แล้วก็ APT RET แล้วก็มี cadence เหมือนเพลงก่อนเลยครับ ก็คือ DC HC แล้วก็จบด้วย PAC ครับ เพลงนี้ก็ได้รับ
แรงบันดาลใจ
มาจากตัวเองครับ ก็คือตอน สมัยตอนที่ออกจากโรงเรียนครับ ก็คือตอนนั้นก็หมดอนาคตครับ ไม่มีอนาคตเลยก็สิ้นหวังหมดหวังครับ แล้วก็มาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้เข้ามาศึกษาต่อครับ ก็ทำให้มีหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ทำให้ชีวิตแบบมีโอกาสดีขึ้นมากกว่านี้ครับ ก็ไปฟังกันเลยครับ